หนึ่งสอง
ปิ้ง
ปิ้งไอ้ทุกคนเราอยู่บนรถดับเพลิงทุกคนเราต้องไปช่วยดับเพลิงเหรอโอ้ยตกน้ำรถตกน้ำ
เย้
ไปเร็วเกิดอุบัติเหตุออกมาจากรถ
พ่อหนูไปเซเว่นก่อนดีกว่า
ไปเร็วไปไปเซเว่นกัน
นี่เซเว่นอยู่ตรงนั้นบิงเซเว่นอยู่ตรง
ไหนมีใครรู้จักไหมเซเว่นอะที่ขายของ
นี่ไง เซเว่น
เซเว่นจะเปิดประตูอัตโนมัติใช่ไหมล่ะ
อุ้ย อ๋อใช่เซเว่นของน้องไบร์ทเหมือนจริง
อ๋อเซเว่นอยู่นั่น
อยู่ไหนนะนั่นนั่นนั่นน่ะ
อ๋อนี่ไงเขาเรียกว่าหมาดอาหารเซเว่นอยู่ที่ปั๊มปตท
นี่ไงเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นติ้งนอง นี่มีฮอทดอก มีแคชเชียร์จ่ายเงิน
นี่พ่อ
มี
แน็ก
snack ก็คือขนมแล้วก็มีอ๋อเครื่อง
เย็น
แม็ก
ดื่มเย็นๆมีโดริโทสด้วย
นี่มีป้ายด้วย
ใช่
แล้วก็มีเป็นฮอทดอก
มีฮอทดอกอุ้ยใครกินอ่ะบิ๊กกินเหรอ
ฮอทดอก ใช่
อร่อยไหมแล้วพี่ไบร์ทกินอะไรครับ
อร่อย ฮอทดอกฮอทดอก
นี่กินอันนี้
อ๋อพี่ไบร์ทกิน snack
พ่อฮอทดอก ฮอทดอก
ทุกคนดูหน้าพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทกลายเป็นหน้าตัวตลกเออส่วนน้องบิงกลายเป็นหน้า น้องบิงเป็นคนไร้หน้าทุกคนคนไม่มีหน้า
อะไร อะไร
ดูสิ
ไม่มีปาก
พ่อไม่
โอ
อ่ะบิงไม่มีปาก
้ ย
พ่อแบงค์บิงไม่มีปาก
แล้วมีคนพิมพ์อะไรอ่ะไม่เชื่อครับหมู
<laughs>
อ๋อน้องไบร์ทเหรอ น้องไบร์ทพิมพ์ขึ้นมาที่หัวพิมพ์ว่าไม่เชื่อครับหมูนี่หลังจากที่เราเข้าเซเว่นเสร็จแล้วเราจะไปสำรวจโรงพยาบาลหรือจะไปโรงเรียนหรือจะไปวัด
อ๋อ
หรือจะไป ตำรวจไปไหนดี
ถ้าไปวัดต้องไปซิตี้บ้านนา
อ๋อแล้วเราจะไปไหนดีครับ
ไปสถานีตำรวจไหม
สถานีตำรวจโอเค
สถานีตำรวจนี่อยู่ใกล้ๆเลย
โอ้ย แม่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 
สถานีตำรวจ Book heaven ครับทุกคนตอนนี้เราเดินมาถึงแล้ว
โอ้ย
อืม
อ่านี่สถานีตำรวจเป็นแบบนี้ทุกคนนี่คือประกาศนำจับ
โอ้ย
บิง
คนที่น่าสงสัยเป็นรูปใคร ถ้าเป็นรูปบิงเราต้องจับบิงให้ได้ จะเป็นรูปใครนะ
ใครหาเจอให้หนึ่งล้าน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 บาท
ใครจะหาเจอไหมครับเนี่ยคนที่ตำรวจต้องการที่นี่มีความลับไหม
จะให้เป็นความลับเหรอ
หรือว่าจะไปรีวิวบ้าน
ก็นะได้ได้ได้ที่ที่โรงพยาบาลจะมีความลับแห่งดำมืด
ฮะทุกคนน้องไบร์ทบอกว่าในแมปนี้นะครับมีความลับอันดำมืดด้วย
เยอะมาก
จริงเหรอ
ความลับคือเยอะมากอะใน Book heaven
ที่ Book heaven มีความลับเยอะมากแต่วันนี้เราจะไปดูความลับที่โรงพยาบาลกันก่อนตอนนี้น้องไบร์ทเข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วครับ
ใช่ เยอะมากมากมาก ต้อง ต้องมี
ก่อนอื่นนะครับ
หนูก็รู้นะ
เอา
รู้ไหม
พ่อ
เสก
รู้เหรอมาเรามาช่วยกันทำความลับกันตอนนี้เราต้องหาบันไดมา
เสกบันได
เสกบันไดมาแล้วเราก็ปีนตรงนี้จะมีช่องแคบอยู่
นี่ พ่อแต่แต่ว่าหนูจะมาตรงนี้เพราะตรง
นี่เข้ามาได้แล้ว
อุ้ย
ตรงเนี้ยมันง่าย
นี่พ่อแบงค์เห็นสัญลักษณ์อะไรไหม
ทุกคน ห้องนี้ที่โรงพยาบาลมีห้องแห่งความลับเป็นเหมือนห้องดับจิตรู้จักปะ
บิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้เราต้องไปอีกที่หนึ่ง
อ้าวผิดเหรอแต่เมื่อกี้ก็ดำมืดเหมือนกันนะ
ผิดผิดผิด ใช่แต่ว่าอันนี้อ่ะอันนี้จะเราจะเข้าไปข้างในได้
เหรอนี่นี่นี่ก่อนที่เราจะเข้านะครับมันจะเป็นห้องแบบนี้เขียนว่าเครื่องเอ็กซเรย์ปกติเราต้องเข้าไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอุ้ยเข้าไปแล้ว นี่นี่ตอนนี้น้องไบร์ทกำลังเอ็กซเรย์อยู่
เดี๋ยวดูผลนะดูผลนะ
มีผลเอ็กซเรย์ด้วยเหรอ
มี
โอเค เดี๋ยวเรารอดูผลเอ็กซเรย์ ระหว่างเอ็กซเรย์ใช้เวลาประมาณสามนาที ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ นี่ดูผลเอ็กซเรย์สิ เป็นโครงกระดูกแล้วมีลูกศรชี้ตรงหัวไบร์ท
นี่เจอแล้ว
ว่า
หายากมากเลย
ตรงนี้แข็งแรง
กระดูกหักตรงไหน
นี่ตรงนี้ก็กระดูกหัก ถ้าเราเจอผลเอ็กซเรย์เสร็จแล้ว ข้างๆใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนน้องไบร์ทลองเข้าให้ดูช้าๆ
เข้าไปข้างในตรงนี้
ต้องกระโดดตรงนี้
แล้วเข้ามาเข้ามาตรงนี้แล้วก็ให้เราเข้าไปตรงกลางตรงนี้นี่ตรงเนี้ยมันจะเข้าได้
เข้ามาตรงนี้ อุ้ย ทะลุเข้าไปในผนังเลยอะ
นี่
ใช่ แล้วก็เข้าไปเลยเดี๋ยวดูให้จบก่อนดูของ
พ่อดูนะ
โอเคโอเค
ไบร์ทก่อน
ได้
พอเข้าไปก็จะเป็นทางเดินแบบนี้
แล้วก็เข้าไปในนี้ได้เลย
อุ้ยทะลุเข้าไปเลย
แล้วพอเข้าพอเราอ่ะ เสร็จ
ทำยาก
ครับ
แล้วอ่ะเราต้องเข้ามาเจอแบบนี้
มาก
อืม
และให้เราปรับตัวเล็กๆแล้วก็
ให้ทำตัวเล็กใช่ไหมครับตัวเตี้ย
ใช่ แนะนำให้ทำตัวเล็ก
แล้วก็ยังไงต่อครับ
แล้วก็ก้มก้มลงก้มลง
ก้มลง
หาไอ้ไอ้มันที่เป็นสีฟ้าเนี่ย
หาสีฟ้าอุ้ย
เนี่ยสีฟ้า
เจอแล้ว สีฟ้าสีม่วง
ใช่แล้วทุกคนก็ใช้นิ้วกดไปเลย
กดตรงสีฟ้าเหรอครับ
หนูเพิ่
ใช่
ปึ๊บ อุ้ย
นี่ดูมือเรา
หนูมาตรงนี้เลยอ่ะ
แล้วเราเนี่ย ถ้าเรา เราเนี่ยก็จะเราเราก็จะต้อง ขึ้นไปข้างบนแล้วเราอ่ะให้เราเนี่ยไปไปไปเราอ่ะหาหาสีอันนี้อันไหนที่
อุ้ย ปะ
หนูรู้หนูรู้
ตรงเก้าอี้เนี่ยตรงเก้าอี้เนี่ย
ครับ อันไหนตรงเก้าอี้
มันมีสีฟ้าใช่ไหม
หนูหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วมันอยู่อันสุดท้ายเลย
ใช่ อยู่
หรอครับ
ก็ให้ทุกคนหาดูนะอาจจะน่าจะอันสุดท้ายข้างไหน
อืม
และให้ทุกคนเนี่ยก้มมองดูจะมีสีฟ้าอยู่
โอ้ยเจอเจอสีฟ้าอีกอันนึง แล้วกด
ให้เรากดเข้าไป
หนูหนูหนูได้แล้ว
แล้วเราก็จะมาโผล่ตรงนี้
อุ้ย
นี่
โอ้
หนูได้แล้ว
เก่งมาก มาโผล่ที่นี่ได้เลยอะ แต่ว่าต้องกดสีฟ้าสองครั้ง
ใช
เนอะทุกคนจำไว้แล้วหาสีฟ้าให้เจอสองครั้งเลย
่
มีอีกเยอะเลย
อุ้ย ทุกคน
ใช่เราไปไหนต่อเดียวไปตรงทะเลบิงบิงบิงว้ามาตรงบ้านทะเลเออบิงอยู่ทะเล
มา เรามาดูความลับจุดที่สอง
เราต้องเอาไฟฉายมาก่อน
เดี๋ยวน้องไบร์ททำแบบเมื่อกี้เลยนะ บอกเพื่อนๆทีละสเต็ปแบบเมื่อกี้เลย ทีละขั้นตอน
เอาไฟฉายมาอย่างแรกเราต้องมีไฟฉายเพราะว่ามันมืด
ก่อนอื่น ใช่
ในนั้นมันมืดมาก
ตรงไหนกันแน่พี่ไบร์ท
ตามใบมาทุกคนเห็นตรงน้ำตกไหมให้ทุกคนมาตรงที่น้ำตก
อ๋อ ทะลุม่านน้ำตกเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ว่ายน้ำเข้าไปในน้ำตก
ครับ
แล้วทุกคนอ่ะเข้ามาในนี้นะที่ไบร์ทจะให้ดูอ่ะก็คือนี่
เปิดไฟฉายไว้
ไม่ใช่อันนั้น ที่ไบร์ทจะให้ดูไม่ใช่อันนี้ คือไบร์ทเนี่ยจะพาไปที่ลับ
ครับ นี่ไง ใช่ไหม เข้ามาแล้ว
มืดมาก
มืดมาก มืดมาก นี่ไง เข้าซอกแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไหน เริ่มแปลกตาแล้ว อุ๊ย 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 เหมือนเข้ามาใน อุ๊ย เหมือนเราจะ
เห็นไหม
แล้วพี่ไบร์ทไม่
ออกไม่ได้อ่ะ
รอหนูเลย
เห็นไหม
อุ๊ย เจอแล้ว
แล้วพี่ไบร์ทไม่รอหนูเลย
บิงบิงก็ตามทางมา
ใช่ใช่บิงตามทางมา
หนูก็มองไม่เห็นนะสิ
นี่ทุกคน
ก็พี่ไบร์ทไปแล้วอ่ะ
ทุกคนต้องถ้าทุกคนหลงทางอ่ะให้ทุกคน ออกหาทางออกให้ได้ก่อนแล้วค่อยเข้ามาใหม่
ใช่เข้ามาอีกรอบหนึ่ง บิงเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
ถ้าถ้าถึงแล้วก็จะเจอแบบนี้
หนูออกแล้ว
นี่เราต้องมาให้เจอแบบนี้ให้ได้ เป็นเหมือนประตูทางเข้าถ้ำ ตอนนี้เราเหมือนเข้ามาในถ้ำที่มืดมาก
นี่ ถึงแล้ว
เจอประตูแล้ว
ก็คือเราก็เข้าไปอย่างนี้ได้เลย
อุ๊ยอุ๊ยมันเปิดแล้วบิงเก่งมาก
มันจะเปิดให้เราเลย
ตอนนี้นะครับ น้องบิงมองซ้ายมองขวา
แล้วเราก็ แบงค์ตรงเนี้ย
อุ้ยมัน มันไม่มีอะไรเลยอ่ะเนาะ
ใช่มันไม่มีอะไรก็คือใบอยากจะพามาตรงนี้แหละ
เป็นเหมือนที่ซ่อนแอบ
ใช่
อ๋อไม่มีใครหาเจอ
ใช่
เรามาเล่นซ่อนแอบเนี่ยถ้าเล่นกับพี่พี่
โอ้ ยน้อง
พี่คิดแคทอะเรามาแอบตรงนี้ดีไหม
งั้นไป ลิต้าคิดแคท
ใช่เล่นกับพี่ลิต้าคิดแคทอะ
พ่อแบงค์มีมีอีกความลับหนึ่งไหมบิงที่เราจำได้อะมีไหม
หมดยังบิงความลับ
เฮ้ยพ่อแบงค์หนูจะพาไปดูว่ามีอันนั้นมีอะไรบ้างบ้านบ้านไหนตู้เซฟอยู่ตรงไหน
โอเค
บางบ้านแบงค์ก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันมีบ้านใหม่ด้วย
เรามาดูว่าเอาสักสามหลังนะ
ได้หนู
บิงแล้วกันมาทุกคนน้องบิงจะรีวิวตู้เซฟนะครับ
นี่ใบเสร็จแล้ว
เดี๋ยวให้บิงก่อน
โอเค
หนูจะใช้นี้
โอ้ยน้องบิงเป็นบ้าน
แล้วก็
เอ้า
สวน
ต้องต้องขุดไปตรงนี้
ผิดหลัง
อ๋อน้องบิงขุดดิน อ๋อบ้านหลังนี้ตู้เซฟอยู่ใต้ดินเหรอครับ
ใช่
ผิดหลังอ่ะ
จริงๆเหรอ
จริง ปรับตัวเล็กก่อน
น้องบิงกำลังปรับตัวเล็กเพื่อขุดดิน น้องบิงขุดดินอยู่ที่บ้านสวนนะครับ
อืม
จะเจอไหมอะบิง
เจอต้องเจอบ้าง
ผิดแข็ง
เจอชัวร์นะบิง
สอง
ชัวร์
ชัวร์ป้าบเลยนะ
ชัวร์
โอเค ระหว่างนี้ที่น้องบิงขุดเดี๋ยวเราไปดูเครื่องพี่ไบร์ทก่อนพี่ไบร์ทเจอ เจอตู้เซฟไหมครับ
ผิดหลัง
โอ้น้องไบร์ทสร้างผิดหลังไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร หลังนี้ไม่มีตู้เซฟหรอครับ
มี
มี ต้องรออีกสิบนาทีเลยนะ
มีตู้เซฟหรอหลังเนี้ยงั้นเราก็ไปดูกันสิ
มี อยู่ตรงไหนนะ
อยู่ข้างบนไง เนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ นี่เนี่ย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 
อุ้ยหยุดหยุด
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
อยู่ตรง รู
นี่ไงนี่เอออันนี้แห้ละ
โอ ย
แต่ว่าอีกอันนึงอ่ะมันจะเป็นแบบมันจะเปิดออกมาได้
เหรอเปิดไฟฉายหน่อยเปิดไฟฉาย
นี่พ่อแบงค์หนูจะปล้นปล้นบ้านตัวเอง
พ่อแบงค์มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลยเหรอ
พ่อมันจะเข้าไม่ได้เพราะว่าหนูตัวโต
อืม นี่นี่เราเจอตู้เซฟใหญ่
มาก พ่อหนูเข้าไม่ได้เพราะหนูตัวโต
โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพ่อแบงค์ดูตู้เซฟบ้านพี่ไบร์ทก่อน ตอนนี้พี่ไบร์ทจุดไฟเหรอ
ไม่ไปปล้นปล้นบ้านตัวเอง
ปล้นบ้านตัวเองได้ด้วยอุ้ยทุกคนได้ยินเสียงอะไรปะ
พ่อแบงค์พ่อแบงค์หนูว่า
ได้ยินเสียงอะไรปะ
พ่อแบงค์หนู
น่ากลัว
หนูหนูอยากหนูอยากเป็นคนปล้นบ้านอะ
ได้
เดี๋ยวหนูขอแต่งตัวก่อนนะ
ได้เลยครับ
ด
ส่วนน้องบิงอ่ะน้องบิงเจอตู้เซฟไหมครับพี่ไบร์ทเขาเจอแล้วนะ
ี
เจอ
What
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ก็มันทำไม่ได้
อ๋อมันทำไม่ได้พ่อทำให้ไหม
far away
พ่อทำไม่ได้แล้ว
พ่อทำได้นะ
Don't be
ไหนทำไม่ได้
มาสิ มาเดี๋ยวพ่อพาไป
ดูบ้าน
นี่พ่อไม่ต้องถ้าเป็นพ่อแบงค์นะพ่อแบงค์ไม่ไปไปที่บ้านหรอกพ่อแบงค์จะไปหาตู้เซฟพ่อต้องไปที่ธนาคาร
พ่อ
บิง
ไม่ใช่ทางนั้น
แบงค์
บิงขับรถไปธนาคารให้หน่อย
ได้ แป๊บ
จริง
แต่งตัวให้
ระหว่างที่น้องบิงแต่งตัวนะครับเรามาดูเครื่องพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทเขาแต่งตัวได้ตื่นเต้นเร้าใจเหมือนโจรที่สุดเลยครับไปดูนี่อุ้ยไบร์ท หน้าดำมากอุ้ยทำไมเป็นแบบนั้นไปได้ล่ะไบร์ท เห็นแต่ลูกตา อุ้ยมีใครมีใครนอนออกมา
บอส
ทำไมบอสกลายเป็นแบบนั้นไปได้ บอสซ่าพาตะลุยกลายเป็นอะไรไปแล้ว
บอสซ่าพาสะดุด
โอ้โห
นี่นี่
บอสนอนทำไมบอสบอสจะมาจับเหรอเราเราเราโทรให้มีเสียงบอสได้ไหม
บอสบอกว่าตายแล้ว
ให้มีเสียงบอสได้ไหม
พ่อแบงค์จะโทรจริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะขอทำทรงผมก่อน
โอเค โอเค อุ้ยบิงก็ตัวดำทุกคนดูจอ
ค่ะ
ดูนะดูนะ
บิง มาดูจอบิง
เฮียมี
บิงกลายเป็นตัวดำแล้วนอนแบบนี้
นี่
อุ้ย <laughs> บิงนอนอยู่ใต้รถได้ไงอ่ะ บิงทำได้ไงอ่ะตลกมาก ไหนไหนจอดก่อนจอดก่อนจอดก่อน
หนูจะขับ
นี่พ่อแบงค์หนูก็เสร็จแล้ว
อุ้ยขอพ่อขอดมมุมนี้หน่อย
เดี๋ยวไปเอาหลังออก
ไหนอ่ะบิงอยู่ไหนอ่ะอยู่ข้างใต้เหรอแล้วมันวิ่งได้ไหม อ๋อขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนี้เลยบิง
เดี๋ยว ถ้าเดี๋ยวเราจะขับไปธนาคาร
ไปธนาคารแล้ว
บิงไปด้วย
ตอนนี้นะครับเรากำลังมาที่ธนาคารกันแล้วครับ เรามากันสองคนเลยนะครับ
รอแป๊บ
รอแป๊บเราต้องรีบแล้วไบร์ทบิงเขามาถึงแล้ว
รอไป ไปไปเลยไปเลย
เอ้าบิงเขาตัวดำนะบิงเขารอไบร์ทอยู่จะได้ตัวดำสองคนไงไปเร็วไบร์ทไปธนาคารเร็ว ไปแล้วครับรถมอเตอร์ไซค์ล่องหนไปธนาคารแล้ว
ซิ่งเลย ยับมือยกหน้าเลย ถ้าแบบดูหนูสิ
โอ้โห ทุกคนรถน้องไบร์ทยกหน้าเลย เร็วๆถึงธนาคารยัง
โอ้ my god
ถึงธนาคารยังนั่นไงบิงบิงปล้นเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
บิงไม่รอเลยตอนนี้น้องบิงได้เงินมาเยอะเลย ไบร์ทเร็ว
ไปเร็วเพื่อน
แล้วไบร์ทยังไม่ได้ปล้นนะไบร์ทไปปล้นอีกรอบนึง
ไม่ได้มันปล้นไม่ได้
เหรอ
ก็บิงปล้นไปก่อนอะ
อ้าวบิงไม่รออ่ะเราเลยไม่รู้เลยว่าบิงอ่ะปล้นแบบไหนถึงได้ได้เงินมาบิงทำยังไงครับทำให้ดูได้ไหม
บิงบิงชอบไม่ทำวิธีให้ดูต้องรอก่อน
ได้
ใช่
ต้องรอให้มันปิดก่อน
กับ
โอเคครับทุกคนงั้นเราปิดคลิปกันเลยไหม
ได้
ยังยังยัง
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้
ก็
ช่อง Blink Bright YouTube ก็ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆ
ไปกัน ปิดคลิปแล้ว
กดติดตามเป็นกำลังใจ
กำลังใจ ให้ช่องบิงไบด้วยนะ
ให้ช่องบิงไบด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย